มาถึงวันนี้เราคงต้องคุยกันอย่างจริงจังแล้วนะครับแนวโน้มเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนใต้ถี่ขึ้นครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับมีผู้เสียชีวิตถึง หก คนด้วยกัน
เหตุรุนแรงที่ผ่านมานั้นกำลังบอกว่าชัดเจนแล้วนะคะว่าเวลานี้เป้าหมายอ่อนแอกำลังตกเป็นเป้าของการโจมตี ซึ่งทางประธานสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดนราธิวาสแสดงความกังวลค่ะว่าการที่เป้าหมายอ่อนแอตกเป็นเป้าหมายเวลานี้กำลังสร้างความหวาดระแวง จนทำให้สถานการณ์คล้ายกับว่าย้อนกลับไปเหมือนเมื่อช่วงแรกของเหตุการณ์ความไม่สงบ ติดตามจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
ศพปู่ศพหลานที่เคียงข้างถูกนำเข้าพิธีฌาปนกิจศพที่วัดโคกมะม่วงอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสสร้างความเศร้าสลดและอาลัยยิ่งให้กับชาวบ้านและข้าราชการที่มาร่วมในพิธีหลังนายดำจันคงผู้เป็นปู่และเด็กหญิงศศิตาจันคงผู้พิการทางการได้ยินอายุเก้าขวบเป็นสองในสามคนที่ถูกพรากลมหายใจไปเพราะคมกระสุนของผู้ก่อเหตุที่กราดยิงเมื่อสองวันก่อน นายชาวจันคงผู้เป็นพ่อที่ยังบาดเจ็บที่แขนขวาจากเหตุการณ์เดียวกันวันนี้ขอหมอออกจากโรงพยาบาลเพื่อมาเผาศพพ่อและลูกสาว นายชาวยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เขาและครอบครัวไม่กล้ากลับไปใช้ชีวิตในบ้านหลังเดิมอีกแล้ว
มีอยู่ข้างในอีกสามสี่หลังก็ อยู่ติดกันตรงนั้นก็สามหลัง ก็ตอนนี้แล้วไม่รู้กล้าอยู่ไหม คอยดูอีก นิดนึง ถ้าอาการไม่ดีก็ต้องมาเช่าบ้านอยู่
คิดว่าจะไปต้องไปเช่าที่ไหนอะพ่อ
ก็แถวนี้แหละโคกมะม่วง เพราะว่าญาติญาติอยู่แถวนี้ ครับ
หมายถึงว่าพ่อพ่อกับแม่เองก็จะอาจจะไม่กลับไปที่บ้านหลังนั้นแล้วเหรอคะ
ก็ไม่แน่คอยดูเหตุการณ์ก่อน
เป้าหมายของการก่อเหตุทั้งสามเณรคนชราเด็กและผู้พิการในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้หลายฝ่ายเริ่มกังวลเพราะเมื่อความหวาดกลัวมาพร้อมกับความหวาดระแวงที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้ความขัดแย้งถูกส่งต่อไปถึงคนต่างความเชื่อจนยากจะควบคุม
นะครับไทยพุทธเองเราก็มีความรู้สึกว่าคนที่มาอยู่ใกล้เราเนี่ย ให้ความปลอดภัยกับเราได้ไหมในขณะที่พี่น้องผู้เสียหายจะความรู้สึกว่า คนไทยพุทธเราโกรธแค้นขึ้นมาไหมพอเกิดเหตุอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นสภาพของความความไว้วางใจมันมันไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รัฐนะครับหรือผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายต้องพยายาม นะครับถ้า ตราบใดที่สถานการณ์นี้ยังดำรงอยู่ในลักษณะนี้เนี่ยถือเป็นวิกฤตการณ์ที่ น่าห่วงใย
ผ่านมา สิบหก วันแล้ว แต่เด็กหญิงณัชมีศรีมารักษ์ยังคงนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เพราะสะเก็ดระเบิดที่เกิดขึ้นหลังสถานีตำรวจภูธรโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาสเข้าที่บริเวณปอด เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย
รู้สึกหดหู่ในความแบบ มันหดหู่มันพูดไม่ออกแบบทุกชีวิตเขาก็มีค่า ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่า ครั้งหนึ่งเราเคยอ่านข่าวเขาแล้ววันนี้เรามาอ่านข่าวเรา มันรู้สึกแบบ มันมันบอกไม่ถูกมันจุกมัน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 เกินที่จะพูดออกมาได้อะค่ะ แต่ว่าไม่คิดว่า จะเกิดขึ้นกับเราแล้วก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกวันนี้เราก็น่าเราก็ใช้ชีวิตกับความ น่ากลัว
อืมก็ต้องระวังขึ้นใช่ไหม
ใช่
เราเราไม่ได้อยู่ลำพัง เราจะต้องนำผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนาและที่สำคัญคือประชาชนเนี่ย มาช่วยกันดูแล แล้วก็ทำยังไงจะต้องไม่ให้ คือเหตุเกิดในอดีตเนี่ยมันเป็นบทเรียนว่าจะต้องป้องกันประชาชนเพราะเรื่องของจังหวัดชายแดนภาคใต้มันเป็นปัญหาของประเทศ
เหตุรุนแรงที่ย้อนกลับมาอีกระลอก โดยมีเป้าหมายอ่อนแอเป็นหลัก ทำให้เกิดเสียงเรียกร้องของหลายฝ่าย ทั้งการออกแถลงการณ์ การประณาม หรือการสื่อสารโดยตรงไปยังคู่ขัดแย้ง เพราะเห็นว่าผู้บริสุทธิ์ไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรอง หรือสร้างความได้เปรียบในความขัดแย้ง ที่ยังเป็นไฟลุกโชน และไม่เคยมอดดับตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน